สัปดาห์ที่ผ่านมามีคนร้ายบุกเข้าไปโจรกรรมพระพุทธรูปอายุราวสองร้อยปีภายในวัดโบสถ์จังหวัดอุทัยธานีคดีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบเพื่อหาตัวคนร้าย ไปติดตามเรื่องนี้ครับจากคุณกรกมลอักษรเดชทีมข่าวภาคสนามครับ
อยากให้ได้กลับคืนมา เพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเรา สมัยตั้งแต่รห้ามั้งคะถ้าจำไม่ผิด แต่ยายก็เกิดไม่ทันหรอกนะ อืม ก็อยากให้ได้เร็วๆ แล้วก็อยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆ ที่สุด
มัคคุเทศก์จิตอาสา พานักท่องเที่ยวมากราบไหว้พระภายในวิหาร สังเกตเห็นพระที่เคยประดิษฐานไว้ หายไปสององค์ ได้แจ้งให้เจ้าอาวาสตรวจสอบ พบร่องรอยคนร้าย ตัดกุญแจล็อกประตูด้านซ้ายของวิหารหายไป หลังจากนั้น เฟซบุ๊กคนอุทัยได้ประกาศตามหาพระพุทธรูป มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพบข้อความดังกล่าว ได้ตรวจสอบและลงพื้นที่พร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐาน เพื่อเก็บร่องรอยนิ้วมือแฝง รวมทั้งพยานหลักฐานอื่นๆ เพื่อใช้เป็นเบาะแสเร่งติดตามจับกุมแก๊งคนร้าย คนร้ายโจรกรรมพระพุทธรูปสององค์จากวัดโบสถ์ปางห้ามแก่นจันทร์และปางมารวิชัยก่อนที่คนร้ายจะขนย้ายพระพุทธรูปออกมาพักไว้บริเวณนี้นะคะ ก่อนทิ้งร่องรอยและขนถ่ายพระพุทธรูปขึ้นรถเข็นของวัดหลบหนีไปค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดการณ์ว่าคนร้ายใช้ จนพบกล้องวงจรปิดของร้านครัวทิศเทือง สามารถจับภาพรถกระบะต้องสงสัย และรถมอเตอร์ไซค์ที่นั่งทับรถเข็นของวัดไว้ได้ แก๊งคนร้ายโจรกรรมพระพุทธรูปมีประมาณ หกถึงสิบ คน มีความช่ำชอง รู้ทางหนีทีไล่ มีรถนำ รถติดตาม ระมัดระวังด่านตรวจ ก่อนที่จะแยกย้ายกันที่บริเวณนี้ตำรวจลงพื้นที่สืบหาเบาะแสคนร้าย จากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง จนพบรถเข็นที่คนร้ายจอดทิ้งไว้ในพื้นที่สภ.หางน้ำสาคร ระยะห่างจากวัดโบสถ์ สามสิบหก กิโลเมตร
นี่มันไม่มีลูกฮะ ท่านก็ถอดลูกนี้ นะครับ แล้วก็เอาลูกนี้คล้องลูกนี้ไว้ พอถึงเวลาเกิดเหตุจริงๆปรากฏว่าไอ้กุญแจลูกนี้หายไป หายไปด้วยนะฮะไม่รู้ว่าคนร้ายตัดหรือว่ามัน มีลูกมาไขยังไงอะไร
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุ สองร้อย ปี ถูกโจรใจบาปโจรกรรมหายไปจากวัดโบสถ์จังหวัดอุทัยธานี คนร้ายได้โจรกรรมพระพุทธรูปปางห้ามแก่นจันทร์และปางมารวิชัยซ้ำรอยเป็นครั้งที่สอง ชาวบ้านที่ทราบข่าวได้รวมตัวกันไปที่วัด เพื่อขอดูพระพุทธรูปที่เหลืออยู่
เราก็โอ้โหก็นะก็บอกว่าเสียดายมากๆแล้วก็ชีวิตของเราก็เกิดมาก็อยู่กับท่านมาตลอด ท่านอยู่ก่อนเรามาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เรามาเจอท่านก็เออกราบไหว้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่า เราก็นับถือกันเข้าโบสถ์เข้าวิหาร อะไรอย่างนี้ก็ ชาวบ้านก็เสียใจไปธรรมดา หากัน <laughs> ช่วยกันนะชาวบ้านเราไม่ใช่อยู่เฉย
ก็คงต้องช่วยกันดูแลสอดส่องคนแปลกหน้าที่เข้ามา ที่นี่แล้วล่ะค่ะ ถ้าถ้าพบเห็นก็คง ถ้าเห็นท่าไม่ดีหรือไม่น่าไว้วางใจแล้วก็คงต้องแจ้งตำรวจ
พลตำรวจตรีชัชวาล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี หลังเกิดเหตุ ทราบว่ายังมีอีกหลายวัด เช่นวัดหนองบัว วัดกระทง วัดราชบำรุง วัดบ่อแร่ ถูกโจรใจบาปโจรกรรมพระพุทธรูปไปเช่นกัน ได้สั่งกำชับ รีบเร่งติดตามกลุ่มคนร้าย ที่ตระเวนขโมยพระพุทธรูปตามใบสั่งของนักสะสมวัตถุโบราณ หรือพ่อค้าพระพุทธรูป โดยได้ประสานขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ สกัดกั้นตามเส้นทางที่คนร้ายจะใช้ลำเลียงส่งมอบพระพุทธรูป ตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท เพื่อนำพระพุทธรูปศรัทธาริมสายน้ำสแกกรังกลับคืนชาวบ้านโดยเร็ว
การติดตามพระนะครับที่ถูกโจรกรรมไปครั้งนี้นะครับ ทางเราได้ทำการสืบสวนในทุกวิถีทางเท่าที่เราจะติดตามพระกลับคืนมาเขาไม่โจรกรรมไปไปเก็บเองแน่นอน นะฮะมันจะต้องมีการนำไปส่งมอบนะครับนะครับและมันเป็นเรื่องของพุทธศาสนา นะเป็นเรื่องของโบราณสถานเป็นเรื่องของพระพุทธรูปซึ่งพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพศรัทธาเพราะนั้นช่วยกันนำกลับคืนมา
ชาวบ้านหวังเพียงว่าพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมใจของพวกเขาจะกลับคืนมาประดิษฐานให้เคารพบูชาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน
ซอยเปลี่ยว จุดอันตรายวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ถนนวัฒนธรรม ย่านรัชดาภิเษก ซึ่งบริเวณนี้ครับผมได้มีโอกาสลงไปตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์เหยื่อสาวนะครับหลายรายด้วยกัน ไปติดตามกันครับ ซอยเปลี่ยวจุดอันตรายวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ถนนวัฒนธรรมซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของสน.ห้วยขวาง ก่อนหน้านี้ครับมีหญิงสาวสองรายถูกคนร้ายปล้นชิงทรัพย์นะครับโดยได้ทรัพย์สินไปจำนวนหนึ่ง เรื่องนี้ไปติดตามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางครับ
ทรัพย์สินที่ได้ไปเป็นโทรศัพท์ iPhone นะครับ ห้า เอส หนึ่งเครื่อง แล้วก็เงินสด ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนผู้เสียหายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ นะครับทางร่างกายนะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาถนนวัฒนธรรมย่านรัชดาภิเษก กลายเป็นข่าวคลึกโครม เมื่อผู้ประกาศสาวรายหนึ่ง ถูกคนร้ายจำนวนสี่คน ใช้อาวุธมีดในการลงมือปล้นทรัพย์ ถัดมาอีกเพียงแค่หนึ่งวัน พนักงานสาวธนาคารแห่งหนึ่ง ก็ถูกคนร้ายลงมือปล้นทรัพย์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางเชื่อว่า คนร้ายแก๊งนี้น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะลักษณะในการลงมือก่อเหตุ จะเลือกลงมือในช่วงเวลารุ่งสาง หรือเช้าตรู่ โดยจะทำการใช้อาวุธมีดลักษณะแบบหัวตัด ในการลงมือก่อเหตุทุกครั้ง
เราดูจากลักษณะการก่อแผนประทุษกรรมของเขาในลักษณะการกระทำความผิดของเขามีความใกล้เคียงกัน เนื่องจากจำนวนรถจักรยานยนต์ใช้สองคันต่อหนึ่งคนนะครับ มีทั้งหมดสองคันก็เป็นสี่คน นะครับ แล้วก็มีการใช้อาวุธมีดนะครับ ออกมาขู่ผู้เสียหาย นะครับ ลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ก็ตำรวจก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ
สำหรับมาตรการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าไปดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน บริเวณเส้นทางเปี่ยว นอกจากจะมีการตั้งด่านตรวจแล้ว ยังจัดกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบ ในการออกสังเกตการเป็นประจำทุกวัน
สมมติว่าเหตุการณ์ตรงนี้ก็จะออกแผนนะครับแผนการตรวจว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับ
ไปยืนประจำจุด ยืนแสดงกำลังเพื่อเป็นการป้องกันเหตุเป็นการตัดช่องว่างอาชญากรรมครับผมเพื่อผู้ร้ายเห็นแล้วจะได้ไม่ก่อเหตุนะครับในส่วนของงานป้องกันปราบปรามนะครับ
ครับ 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 ครับ
ส่วนงานฝ่ายสืบสวนก็จะไปซุ่มโป่งตามจุดที่ เราวิเคราะห์อาชญากรรมว่ามันคาดว่าจะเกิดนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปซุ่มโป่ง
ครับ
เป็นชุดนอกเครื่องแบบอีกชุดหนึ่งครับ
ครับ ล่าสุดตำรวจพบกล้องวงจรปิด ที่สามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ ซึ่งขณะนี้ กำลังไล่ล่าออกติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด นิธิไตรสุภสินถ่ายภาพ จีระเดชพัฒนศิริรายงาน หากท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนได้ที่รายการหมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด วันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับ สวัสดีครับ